ก็ได้นะอ่ะเดี๋ยวดูกันว่าแฟนๆจะตอบว่า KINGMAN นิสัยเหมือนใคร อ่า คุยคำถามนี้ยากแฟนๆหมดแล้วเนาะ โอเคอ่ะพี่คริสพี่สิงห์ครับคิดว่า KINGMAN นิสัยเหมือนใครกว่ากัน
เหมือนผมอยู่แล้ว
เหมือน KINGMAN พี่สิงห์ตอบเหมือน KINGMAN อ่ะพี่สิงห์ก็คิดว่าเหมือนพี่คริสกว่า
ครับ
เดี๋ยวไปดูผลกันก่อนแล้วเดี๋ยวมาคุยกันครับป่ะครับ แฟนแฟนคิดว่า KINGMAN อุ้ย
เรียกได้ว่า
ขอบคุณนะครับที่
มา
มาถึง
ยังอุตส่าห์มีให้ตั้ง 8.99%
เอกฉันท์เลยอ่ะ
คือ
สิงห์อ่ะ
ผมเป็นคนชอบเล่นของเล่น
อ่ะอ่ะ
ใช่แล้วก็ KINGMAN เขาก็ชอบเล่นของเล่นแล้วก็เล่นท่าเดียวกันเลย ชอบเล่นดาบเลเซอร์อะไรเงี้ยครับ
อ่า
ใช่ ครับ
อ่ะสิงโตคิดว่า KINGMAN เหมือนพี่คริสตรงไหน
ช่วงที่ alert ก็จะ alert เลยครับ ช่วงที่แบตใกล้หมดก็จะนิ่งนิดนึง
อ่าเรื่องนี้เหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกันเป๊ะ
KINGMAN พูดเก่งเหมือน
ครับ
เหรอ
คริส
จะใช้คำว่าพูดมากก็ไม่มีปัญหาครับพี่วิน
KINGMAN กินเก่งเหมือน
เหมือนคิดครับ
พี่คริสอ่ะมีอะไรเหมือนสิงห์บ้างไหม
ใช่
หน้าตาครับหน้าตาดี
อ๋อ เอาละ
บ้านนี้เขาหน้าตาดีทุกคนเหรอฮะ
โอ้ย หัวไวทั้งคู่อ่ะไปข้ออุ้ยข้อนี้ อาจจะเอกฉันท์เหมือนกันก็ได้ค่ะ